สู่วิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โดยครูฮัฟซอฮะยีนาเวนะคะ เราจะเจอกันในรายวิชาสังคมศึกษานะคะ นักเรียนยังจำคุณครูได้ไหมเอ่ย ลำดับต่อไปคุณก่อนที่เราจะเรียนครูจะมีเพลงให้นักเรียนฟังก่อนนะคะ ใครร้องได้นักเรียนก็สามารถที่จะร้องได้ มีเพลงชื่อว่าโรงเรียนของเราน่าอยู่ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน
อ่าเป็นยังไงบ้างเอ่ยสำหรับเพลงเมื่อกี้นะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องโครงสร้างและความสัมพันธ์ของบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในโรงเรียนนะคะ คำว่าโรงเรียน โรงเรียน คือสถานที่จัดการศึกษาเพื่อให้นักเรียนมีความรู้คิดเป็นแก้ปัญหาเป็นและเป็นคนดีของสังคม เอ๊ะสำหรับนักเรียนคำว่าโรงเรียนคืออะไรคะ โรงเรียนคือ คืออะไรเอ่ยสำหรับนักเรียน โรงเรียนคือสถานที่ให้ความรู้กับนักเรียนเป็นคนดีบ่มเพาะนักเรียนให้เป็นคนดีของสังคมนั่นเอง ดังนั้นโรงเรียนจึงมีความสำคัญ เพราะเป็นแหล่งที่ให้ความรู้ อีกทั้งยังช่วยอบรมสั่งสอนให้เราเป็นคนดีมีความรู้ความสามารถ อ่ะ มาดูสิ่งแรกโครงสร้างของโรงเรียนสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องโครงสร้างของครอบครัววันนี้เราจะเรียนเรื่องโครงสร้างของโรงเรียนเอ๊ะโครงสร้างของโรงเรียนประกอบด้วยใครบ้างเอ่ยอ่ะมาดูรูปดังต่อไปนี้เลยนะคะ โครงสร้างของโรงเรียนประกอบด้วยครูใหญ่หรืออาจารย์หรือผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะเรามาดูที่โรงเรียนถ้า ผู้อำนวยการโรงเรียนถ้าโรงเรียนใหญ่ก็จะมีรองผู้อำนวยการโรงเรียนอ่า มีครูอาจารย์เจ้าหน้าที่ธุรการนักการภารโรงแม่ครัวหัวหน้าห้องเรียนนักเรียนในห้องเรียนอ่าซึ่งนักเรียนอยู่ตรงนี้ในห้องเรียนใช่ไหมคะต้องมีหัวหน้าและนักเรียนสมาชิกในห้องเรียน
บุคลากรในโรงเรียนของฉัน สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เริ่มสู่บทเรียนใหม่ เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องบุคลากรในโรงเรียนค่ะ น้องๆคงสงสัยว่าคำว่าบุคลากรมันหมายความว่าอะไร พี่มีคำตอบค่ะ คำว่าบุคลากรที่เราจะเรียนกันในวันนี้ คือคนที่มีบทบาทหน้าที่รับผิดชอบในโรงเรียนค่ะ น้องๆเห็นไหมคะ ว่ามีคนอื่นอยู่ในโรงเรียนของเรา นอกจากเพื่อนๆและคุณครูของเรา คนเหล่านั้นเขาทำอะไรกันบ้าง วันนี้พี่มีคำตอบค่ะ เราไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ ที่โรงเรียน เด็กๆ พัด พลอย เพลิน เบิ้ม และเต้ย ต่างใส่เสื้อกันหนาวมาโรงเรียนกัน เพราะมีลมหนาวพัดมาในช่วงเดือนพฤศจิกายน เบิ้มเดินเข้ามาที่หน้าตึกอาคารเรียน เห็นคุณน้ากวาดเศษใบไม้ในโรงเรียนอยู่ จึงถามพัดและเต้ย
พัด คุณอาคนนั้นเขาเป็นใครเหรอ
เราว่าน่าจะเป็นคนทำความสะอาดให้โรงเรียนนะ
แต่เราเห็นเขาทำหลายอย่างนะ
อืม เราว่าเราไปถามครูกันดากันดีกว่านะ
ร่วมด้วยช่วยคิด น้องๆรู้จักคนที่ทำหน้าที่รับผิดชอบในโรงเรียนบ้างหรือเปล่าคะ ลองบอกหน่อยค่ะว่ามีใครบ้าง บรรยากาศชั่วโมงแรกในห้องเรียน ขณะที่เด็กๆต่างคุยกันเสียงดัง เมื่อคุณครูเดินเข้ามาในห้อง เด็กๆต่างพากันเงียบเสียงลง
นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีค่ะนักเรียน เช้านี้อากาศเย็นมากค่ะ นักเรียนอย่าลืมใส่เสื้อหนาวและดูแลตัวเองด้วยนะคะ คุณครูคะ เมื่อเช้าพวกหนูเดินผ่านหน้าตึกอาคารเรียน มีคุณอาทำความสะอาดด้วยค่ะ คุณอาเขามาช่วยเราทำความสะอาดเหรอคะคุณครู ใช่ค่ะ ช่วยดูแลให้โรงเรียนเราสะอาดขึ้น เราเรียกว่าภารโรงค่ะ นอกจากคุณอาภารโรงที่นักเรียนเห็นแล้ว ยังมีคนที่มีหน้าที่รับผิดชอบในโรงเรียนของเราอีกหลายคนค่ะ นักเรียนตอบได้ไหมคะ ว่ามีใครอีกบ้าง
ครูใหญ่ใช่ไหมครับครู
เก่งมากค่ะเบิ้ม ครูใหญ่หรือผู้อำนวยการโรงเรียนนั่นเองค่ะ ใครตอบได้อีกบ้างคะ
คุณครูด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพลิน
นักเรียนด้วยใช่ไหมครับครู
เก่งมากเต้ย นักเรียนก็ถือว่าเป็นบุคลากรในโรงเรียนนะคะ ไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะคะ บุคลากรในโรงเรียนของเรายังมีอีกหลายคนค่ะ ถ้านักเรียนทราบแล้วมาบอกให้ครูฟังนะคะ เมื่อเรารู้จักบุคลากรกันแล้ว เรามาดูโครงสร้างของบุคลากรในโรงเรียนได้เป็นแบบนี้ค่ะ น้องๆทราบความหมายของบุคลากรในโรงเรียนกันไปแล้ว น้องๆทราบกันไหมคะ ว่าบุคลากรในโรงเรียนมีใครบ้าง และแต่ละคนมีหน้าที่ทำอะไรในโรงเรียนของเรา ตามมาดูกันเลยค่ะ เรามาดูกันที่คนแรกของเราว่ามีใครบ้าง เริ่มจากผู้อำนวยการโรงเรียน มีหน้าที่ดูแลโรงเรียนทั้งหมด คล้ายๆกับเป็นครูใหญ่ของโรงเรียนนั่นเองค่ะ คนต่อมามีชื่อเรียกคล้ายๆกับผู้อำนวยการของเรา แต่ตำแหน่งรองลงมา นั่นก็คือ รองผู้อำนวยการโรงเรียน มีหน้าที่คอยช่วยเหลือผู้อำนวยการโรงเรียน และคอยดูแลการเรียนการสอนของครู รวมทั้งดูความเรียบร้อยของนักเรียนด้วยค่ะ ต่อมาคือคณะกรรมการสถานศึกษา นักเรียนคงไม่คุ้นชื่อกันเท่าไหร่ แต่คณะกรรมการสถานศึกษามีความสำคัญในโรงเรียนของเรานะคะ เพราะมีหน้าที่ส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนการสอนในโรงเรียน เช่น กิจกรรมต่างๆ หรือโครงการในโรงเรียนที่ครูสอนนักเรียน ก็จะได้รับการส่งเสริมจากคณะกรรมการสถานศึกษาค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยค่ะน้องๆ คุณครู มีหน้าที่สอนให้นักเรียนมีความรู้ และอบรมบ่มนิสัยเราให้เราเป็นคนดี สามารถอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุข ที่สำคัญที่สุดน้องๆตอบได้ไหมคะ ว่าใครถ้าไม่มีบุคลากรที่พี่กล่าวมาทั้งหมดก็ไม่มีความหมาย นั่นก็คือนักเรียนค่ะ ซึ่งตัวนักเรียนเองก็มีหน้าที่นะคะ มีหน้าที่ตั้งใจเรียนหนังสือ ไม่คุยเล่นในเวลาเรียน และเป็นเด็กดีเชื่อฟังคุณครูค่ะ ให้ความร่วมมือกับกิจกรรมโรงเรียนด้วย เช่น กีฬาสี แข่งขันตอบปัญหา เป็นต้น คนต่อมาก็มีความสำคัญมากในโรงเรียนของเรา ทำให้โรงเรียนน่าอยู่ นั่นก็คือ ภารโรงค่ะ ซึ่งมีหน้าที่ช่วยดูแลความสะอาด อาคาร สถานที่ และงานบริการในโรงเรียนต่างๆ น้องๆเองก็สามารถช่วยคุณอาภารโรงได้ ด้วยการช่วยกันรักษาความสะอาดของโรงเรียน เพื่อให้โรงเรียนของเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะ
น้องๆรู้แล้วใช่ไหมครับ ว่ามีใครบ้างที่มีบทบาทหน้าที่รับผิดชอบในโรงเรียนของเรา ต่อไปเรามาทำกิจกรรมสนุกๆกัน ให้น้องๆเลือกภาพที่เป็นบุคลากรในโรงเรียนมาใส่ในโรงเรียนของเราให้ถูกต้องนะครับ ผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการ คณะกรรมการสถานศึกษา ครู
น้องๆทราบแล้วใช่ไหมคะ ว่าบุคลากรในโรงเรียนของเรามีใคร และแต่ละคนมีหน้าที่อย่างไรบ้าง ซึ่งตัวน้องๆ ซึ่งก็เป็นนักเรียน ก็เป็นบุคลากรในโรงเรียนเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นน้องๆควรทำหน้าที่การเป็นนักเรียนที่ดี ด้วยการตั้งใจเรียนและเชื่อฟังคุณครูด้วยนะคะ วันนี้เวลาหมดลงแล้ว น้องๆคนเก่งอย่าลืมกลับไปทบที่เราได้เรียนมานะคะ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนสำหรับวิดีโอเมื่อกี้นะคะเกี่ยวกับบุคลากรในโรงเรียนใช่ไหมคะ บุคลากรจะมีผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการ ครู นักเรียน นักการภารโรง อ่ะต่อไปในเมื่อนักเรียนเรียนโครงสร้างไปแล้ว เรามารู้จักสมาชิกในโรงเรียนของนักเรียน นักเรียนกำลังเรียนโรงเรียนไหน นักเรียนทำความรู้จักเกี่ยวกับตัวเองก่อน นักเรียนชื่ออะไร นักเรียนรู้จักชื่อไปแล้ว นักเรียนเรียนโรงเรียนอะไร ชื่อโรงเรียนชื่อว่าอะไรนะคะ ไปกันเลย อ่ามาดูนะคะ มาทำความรู้จัก ผู้บริหารโรงเรียนของเรานะคะ เราอยู่ที่เราเรียนโรงเรียนอะไรคะ โรงเรียนอนุบาลปัตตานีนะคะ ตั้งอยู่ที่หมู่ห้า ถนนมะกรูด ตำบลรูสะมิแล อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานีนะคะ เราเรียนโรงเรียนอนุบาลปัตตานี ถ้าถามว่าโรงเรียนอนุบาลปัตตานีอยู่ตรงไหน อยู่ที่ตำบลรูสะมิแลนะคะ อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี มาดูโครงสร้างของโรงเรียนอนุบาลปัตตานีนะคะ คนแรกคือผู้อำนวยการโรงเรียนชื่อนาย นายธำรงศักดิ์ตันนิยมนี่คะ เดี๋ยวนายธำรงศักดิ์ตันนิยมนะคะ มีตำแหน่งรับตำแหน่งหน้าที่เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ ส่วนข้างล่างสี่ท่านนี้จะเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ รองผู้อำนวยการคนแรกนายสุภผล นางสุภผลจุลนันท์นะคะ สอง นายจิรวัฒน์จันลาภ สาม นายวีรศักดิ์แดงวิไล สี่ เกตการศรีสุวรรณนะคะ ทั้งหมดสี่ท่านนี้เป็นรองผู้อำนวยการ ส่วนข้างบนจะเป็นผู้อำนวยการนะคะสำหรับช่วงนี้นักเรียนอาจจะไม่ค่อยได้เจอกับท่าน พอนักเรียนได้มาโรงเรียนนักเรียนก็จะได้เจอกับผู้อำนวยการของเราและรองผู้อำนวยการโรงเรียนของเรานั่นเองนะคะ สำหรับ เดี๋ยวในเมื่อนักเรียนอยู่ชั้นป หนึ่ง เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนทำความรู้จักคุณครูชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งพร้อมกันนะคะ นักเรียนรู้จักเรียงเอ่ยนักครูประจำชั้นของนักเรียนชื่ออะไร นักเรียนอยู่ชั้นไหน นักเรียนรู้จักและชั้นไหน แต่นักเรียนครูประจำชั้น นักเรียนรู้จักหรือยังเอ่ย ครูประจำชั้นคนแรกครูสิริภาเหล่าสิงห์ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่ง สอง ครูฮัสนะบูสมาน ครูประจำชั้นป หนึ่งทับสอง สาม ครูหาดีบะยิงทา ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับสาม สี่ ครูฮายาตีหยีมะยิ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับสี่ ห้า ครูสุทิพย์มณียม ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับห้า หก ครูลายนีดะซิ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับหก เจ็ด ครูมนทิยาแซ่ต่าง ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับเจ็ดนะคะ นักเรียนต้องรู้จักคุณครูประจำชั้นของเรา ถ้ามีคนมาถามว่าครูประจำชั้นชื่ออะไรครับ นักเรียนต้องตอบให้ได้ว่านักเรียนครูประจำชั้นของนักเรียนชื่ออะไรนะคะ ส่วนบอร์ดอันนี้ทำความรู้จักครูพิเศษครูที่สอนนักเรียนนะคะ ซึ่งตอนนี้นักเรียนก็อาจจะยังไม่เจอนักเรียนจะเจอใน ในที่โรงเรียนนะคะ เพราะช่วงนี้เราอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ คนแรกจะเป็น teacher จีนคนที่สอง teacher teacher เจนน่าคือ teacher แอปเปิลก็ได้นะคะสามสามครูอดุลสี่คุณครูฮานาฟีห้าคุณครูสมจิราหกคุณครูคณิษฐาเจ็ดคุณครูฮัฟซอแปดนักศึกษาฝึกสอนนาซอรีนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นคุณครูพิเศษนักเรียนเดี๋ยวเราจะได้เจอกันใน ใน onsite นะคะ ถ้าเราโรงเรียนเปิดเราจะได้เจอกันนะคะ อ่าสำหรับบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัว เอ๊ะแต่ละคนมีบทบาทหน้าที่สมาชิกในโรงเรียนอย่างไรบ้างเอ่ย บทบาทหน้าที่ของสมาชิกในโรงเรียนมีอะไรบ้างเอ่ย สำหรับท่านแรก บทบาทครูใหญ่หรือผู้อำนวยการโรงเรียนของเรา ผู้อำนวยการนะคะ มีหน้าที่ดูแลบริหารงานในโรงเรียน พัฒนานักเรียนให้เป็นคนดีมีคุณภาพ ตลอดจนดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยของสมาชิกในโรงเรียน คนที่สอง ครูอาจารย์มีหน้าที่สอนหนังสืออบรมสั่งสอนนักเรียนให้เป็นคนดี สี่นักเรียน นักเรียนนะคะ ในฐานะนักเรียน นักเรียนเราเป็นเรามีบทบาทคือหน้าเป็นนักเรียนในโรงเรียนนะคะ มีหน้าที่ตั้งใจเรียนหนังสือ เชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณครู และปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียนนะคะ ตอนนี้เมื่อนักเรียนมาโรงเรียนนักเรียนต้องทำตามกฎปฏิบัติของโรงเรียนมาแต่เช้ามาให้ทันเข้าแถว ต้องตั้งใจเรียนหนังสือ จะได้เป็นคนเก่งของคนเก่ง อ่า นี่แหละค่ะ เมื่อเจอ ผู้ใหญ่เราต้องทำความเคารพมีมารยาทนะคะ อ่า ต่อไปเจ้าหน้าที่ธุรการมีหน้าที่ดูแลจัดเก็บเอกสารข้อมูลที่เกี่ยวกับโรงเรียน นักการภารโรงนะคะ มีหน้าที่ดูแลความสะอาดความเรียบเรียบร้อยภายในโรงเรียนนะคะ แม่ครัวมีหน้าที่จัดเตรียมอาหารที่สะอาดและมีประโยชน์ให้แก่สมาชิกในโรงเรียน ยามมีหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยอาคารสถานที่และทรัพย์สินราชการตลอดจนให้ความสะดวกในโรงเรียน อ่าในเมื่อนักเรียนรู้บทบาทแล้วเรามาดูว่านักเรียนต้องปฏิบัติต่อบุคคลในโรงเรียนอย่างไร วันนี้เราจะเรื่องการปฏิบัติตนต่อบุคคลในโรงเรียน เมื่อนักเรียนมาโรงเรียนนักเรียนต้องปฏิบัติอย่างไรนะคะ ถึงแม้ว่านักเรียนจะอยู่ข้างนอกนักเรียนเจอคนนักเรียนก็สามารถจะทักทายทักทายได้เพื่อเป็นแสดงความเป็นมารยาทของนักเรียนนะคะ อ่ามาดูการปฏิบัติตนต่อครอบครัวกันเลยนะคะ ไปกัน อ่าคนแรก ผู้อำนวยการโรงเรียน นักเรียนควรให้ความเคารพเชื่อฟังคำสั่งสอนของท่านนะคะ ผู้อำนวยการหรือผู้รองผู้อำนวยการนะคะ เราต้องให้ความเคารพเชื่อฟังคำสั่งสอนของท่าน คนที่สองคุณครู คุณครูนะคะ นักเรียนต้องนักเรียนควรตั้งใจเรียนขณะที่ครูสอน และเชื่อฟังคำสั่งสอนของครู ครูเปรียบเสมือนแม่คนที่สองของนักเรียนใช่ไหมคะ ครูคนแรกก็คือแม่แม่คนแรกก็คือแม่ของนักเรียน แม่คนที่สองคือคุณครูที่สอนนักเรียนนะคะ อ่านักเรียนสำหรับนักเรียนนักเรียนกับนักเรียนก็มี บทบาทเช่นกันนะคะ นักเรียนควรพูดด้วยถ้อยคำสุภาพ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อน รวมทั้งมีความสามัคคีรักใคร่กลมเกลียวกันนะคะ เราอยู่ในห้องเรียนห้องเรียนก็ต้องมีหัวหน้าห้องสมาชิกในห้อง เราต้องเมื่อจะพูดกับนักเรียนต้องพูดคำสุภาพ มีความเสียสละรักกันสามัคคีกันจะจะทำให้โรงเรียนห้องเรียนของเรามีความความสุขนะคะ ต่อไปนักการภารโรง เราควรช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดบริเวณโรงเรียนเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระของภารโรงนะคะ ไม่ใช่ว่าเราทิ้งขยะจะทิ้งตรงไหนก็ได้บอกไม่เป็นไรมีภารโรงแล้วมากวาดไม่ใช่นักเรียนต้องช่วยกันดูแลนะคะ ต่อไปแม่ครัว เวลานักเรียนไปรับประทานอาหารหรือส่งถาดค่าถาดอาหารควรเข้าแถวให้เป็นระเบียบและพูดจาด้วยถ้อยคำที่ไพเราะอ่อนหวานนะคะ เมื่อรับประทานกล่าวขอบคุณ นะคะ เข้าแถวอย่างเป็นระเบียบ เพราะนั่นคือเป็นบุคลาบุคคลในโรงเรียนเช่นกันนะคะ อ่าถ้าสมาชิกทุกคนในโรงเรียนปฏิบัติตนตามหน้าที่ของตนเอง ถ้าทุกคนทำหน้าที่ปฏิบัติ ของตัวเองอย่างสมบูรณ์แล้ว สมาชิกทุกคนก็จะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย และความสามัคคีภายในโรงเรียนของเรานั่นเอง เป็นยังไงบ้างเอ่ยสำหรับการเรียนวันนี้นะคะสำหรับก่อนที่เราจะจากไปครู ครูจะให้นักเรียนฟังเพลงอีกรอบหนึ่งนะคะ
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดี ทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน
สำหรับวันนี้ครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย